สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ป้ายสัญลักษณ์ที่บอกเลยว่าความภาคภูมิใจของเรานะคะ ที่นี่ค่ะ แก่งกระจานเป็นมรดกโลกนะคะ เป็น สถานที่สำคัญเลยนะคะ มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็สัตว์ป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ เมื่อเมื่อเร็วๆนี้เรายังได้เจอเสือดาวนะคะ เสือดาวเสือโคร่ง อยู่ที่ป่าแก่งกระจานนี้นะคะค่ะ เราพาท่านไปชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เขื่อนเป็นเขื่อนดินที่ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ เป็นเขื่อนที่รองรับน้ำจืดจากฝนนะคะ แล้วก็มีชายแดนที่ติดกับพม่านะคะ ตรงด้านโน้น ขณะนี้ก็พระอาทิตย์กำลังจะตกน้ำอีกแล้ว เราไปเอาสวิงมาช้อนกันดีกว่า จะร้อนไหมเนี่ย ที่นี่ก็นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่นะคะ เป็นแหล่งของเอ่อพันธุ์น้ำจืด ที่นี่นะคะ ที่นี่ปลานิลนี่อุดมสมบูรณ์มาก เพราะว่าพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเราก็ นำมาปล่อยนะคะ เพื่อ นี่ค่ะ วิวธรรมชาติแบบนี้ต้องมาที่นี่เลยค่ะนี่ต้นไม้นี่สวยมากเลยนะคะนี่ อายุน่าจะ มากกว่าห้าสิบปี นี่ค่ะ เย็นๆแบบนี้อากาศสบายมากเลยค่ะ อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่ รับชมคลิปนี้นะคะ ได้มา เที่ยวที่แก่งกระจานนะคะ